ปวดสะโพกล้วลงขาหมอนรองกระดูกอะ่ะมันซุดไม่โผลุกไม่ได้เลยครับอาบน้ําเสร็จนอนแล้วลุกไม่ได้เลยเจ็บมากต้องพาไปหาหมอปวดมากนั่งรถก็นั่งไม่ได้ครับต้องท่านี้ครับเสื้อเนี่ยเปียกหมดเลยถ้าหาว่าคนเคยเจ็บจะรู้เลยทีแรกเขานัดเจ็ดวันถ้าหากว่าไม่หาย ต้องผ่าโหใช้ชีวิตลําบากผมให้ดูเตียงได้เลยเตียงที่เป็นเตียงคนไข้อ่ะเพราะผมปวนใช้ชีวิตไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ได้ ทานไปอยู่ประมาณ12วันนี่รู้สึกว่าอ้าวมันคลายเราดิ้นพลิกท่าที่ว่านอนไม่ได้อย่างเงี้ยเฮ<ะ>้ยมันได้ขึ้นมาทีนี้มีความหวังแล้ว<ะ>มีความหวังแล้ว<ะ>เปิดใจลองดู<ะ><ะ>เพราะราคาก็ยังจับต้องได้อยู่<ะ>ใครเริ่มเอ๊ะรู้สึกว่าปวดสะโพกแล้วลงขาเนี่ยสมควรครับเต็ม10คะแนนพิิทธิ์ให้กี่คะแนนคบโอ้โเกินเลยครับเกิน1ิเลยเพราะหายหายเพราะมัน สวัสดีดค่ะชื่อจากบริษัทบาลานแบงค์ค่ะวันนี้นะคะชื่ออยู่ที่อำเภอท่าม่่งค่ะจังหวัดกาญจนบ,บุรีค่ะใครที่มีอาการของโรคสลักเพชรจมนะคะปวดขาต้องหยุดฟังคลิปนี้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเคสนี้นะคะเป็นเคสที่หนักมากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณพี่นะเป็นอาชีพเกษตรกรด้วยนะคะคุณหมอบอกว่าอาจจะต้องผ่าตัดตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ,บ,รบชื่ออะไรอายุเท่าไหร่แล้วก็ตอนนี้ทําอาชีพอะไรบ้างนะเดี๋ยวช่วยแนะนําตัว ให้กับคนที่ดูคลิปนี้หน่อยค่ะได้ครับครับผมชื่อนายเทวาครับนามสกุลหัวนาค,ครับอายุตอนนี้ก็51ปีค่ะครับ ก็อาชีพเกษตรกรชื่อเล่นชื่อสิทธิ์ครับอ่พี่สิทธิ์นะคะค่ะพี่สิทธิ์ขาหนูถามหน่อยว่าก่อนที่เรามาเจอบรลาัทโคอตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะก็ปวดสะโพกล้าวลงขาโอ้ก็คือไปใส่ปุ๋ยอ้อยเพราะผมเป็นเกษตรกรชาวไร่อ้อยอ่าตอนนพี่สิทธิ์ก็คือทําอย่างเงี้ยทาปกติอยู่แล้วก็ทําปกติครับก็ไม่เคยเป็นอะไรค่ะเออไอเรื่องของปวดสะโพกล้าวลงขานี่ก็คือแม่บ้านเป็นค่ะเป็นอยู่ข้างหนึ่งแต่ทีนี้เขาไม่ได้เป็นหนัก เพราะว่าเขาก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยกของหนักอยู่แล้วแต่ไอ้ผมเนี่ยก็คือทั้งสะพายเครื่องพ่นยาออก็เหมือนกับชาวไร่อ้อยทั่วไปนั่นแหละเอก็ก็ก็ทําปกติเลยครับแต่ไม่เคยเจนอะไรแต่วันนั้นแต่วันนั้นพอพิสิทธ์กลับมาบ้านมันดอ้ลุกไม่ได้เลยครับอาบน้ําเสร็จนอนแล้วลุกไม่ได้เลยเจ็บมากพลิกท่าไหนก็ไม่ได้ครับอโอ้โหจนตอนเย็นมาแม่บ้านเลิกงานมาก็ ต้องพาไปหาหมอไปก็ไปไม่ถึงครับปวดมากนั่งรถก็นั่งไม่ได้ครับอยู่ท่าไหนก็อยู่ไม่ได้เลเวลต้องต้องท่านี้ครับเลเวลความเจ็บเต็มสิบพิสิทธิเท่าไหร่โอ้โหเกินร้อยครับเจ็บมากเสื้อเนี่ยเปียกหมดเลยถ้าหาว่าคนเคยเจ็บหมอนรองกระดูกสุดแล้วก็งับเส้นประสาทเนี่ยจะรู้เลยอย่างกรณีผมผมก็ไม่เคยเป็นก็คิดตัวเองคิดอยู่เสมอว่าตัวเองอะ ร่างกายแข็งแรงเออเพราะทำงานหนักมาตลอดต่ไม่เคยไม่เคยสนแม่บ้านเป็นก่อนแล้วทีนี้เขาเขาก็หามากินกินเขาก็บอกว่าเออทำงานหนักกินช่วยได้นะเรื่องของปวดขาปวดข้อฟังเคยไหมไม่เคยไม่สนโดยคเราเป็นผู้ชายด้วยไม่เคยสนบอกเนี้เรายังแข็งแรงอยู่ไม่เคยสนเลยทีนี้วันนั้นมันปวดมากจนไปไม่ถึงโรงพยาบาลนี่เราต้ไปแล้วต้องแวะที่โรงพยาบาลที่ หมอก็บอกว่าอ๋อกรณีอย่างนี้เป็นกันเยอะเขาบอก<ะ>เขาก็เอาไปเอ็กซเรย์แล้วทีนี้ก็บอกว่าก่อนที่จะเอ็กซเรย์หมอทําอะไรก่อนได้ไหมเพราะปวดมากมปวดแบบคือเขาก็เห็นอ่ะ,ะอเงือ่อ<ะ>เสื้อที่เราใส่ไปมันเปียกหมดเลย<ะ>เพราะเราปวดพยาบาลก็มาวัดความดงความดันอะไรก็จําเป็นต้องไปฉีดยาก,ก่อนอ จิตยาแก้ปวดก่อน<ะ>ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากพอเจอ<ะ>ยาแก้ปวดเข้าไปผมก็รู้สึกคลาย<ะ>แต่ทีนี้อาการที่ตามมาณวะัดตอนนั้นก็คือเวียนหัวเหมือนจะเป็นลมจนได้เข้าห้องเอ็กซเรย์พออาการดีขึ้นมาแล้วก็เข้าห้องเอ็กซเรย์หมอเขาก็ให้ดูฟิลม์มเอ็กซเรย์บอกว่า<ะ>หมอนรองกระดูกอะ่ะมันซุด<ะ>ข้างหนึ่งก็ ก็คือข้างที่เราปวดมากๆนั่นแหละไม่ใช่ว่าปวดข้างเดียวนะั้นนอนอีกข้างหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะได้นะครับไม่ได้ครับคือนอนท่าไหนต้องนอนท่านั้นเลย เพราะเวลาถ้าหากว่าพลิกแล้วก็นอนไม่ได้แล้วครับครคไข้เป็นคนบอกพี่สิทธิ์คะว่ามันคือชื่อโรคสลักเพชรจมมีแม่บ้านหละเขาก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ตพี่สิทธิ์เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนไหมโรคลกโอ้ไม่เคยไม่เคยเลยค่ะไม่เคยไม่เคยรู้เรื่องเลยพวกนี้อจนมาเป็นอะไรถึงได้รู้ทีนี้พอไปหาคุณหมอคุณหมอบอกวิธีการแก้ไขหรือรักษาเนี่ยต้องทาอย่างไรบ้างก็คือ ทีแรกเขานัด7วันถ้าหากว่าไม่หายก็คงจะต้องมาผ่ากันเขาบอกว่าผ่าเลยเคสเดียวเลยเขาบอกคําเดียวเลยบอกต้องผ่าเออเพราะเนื่องด้วยอายุของเราที่ทํางานหนักด้วยทานยาก็ไม่หายแล้วก็คือทานยามันก็คลายแค่ว่าตอนที่เราหายปวดเมื่อตอนยาออกฤทธิ์พอหลังจากนั้นมาก็โอ้ใช้ชีวิตลําบากผมให้ดูเตียงได้เลยค่ะเออเตียงที่เป็นเตียงคนไข้อ่ะค่ะเพราะผมปวด แบบนี้ใช้ชีวิตไม่ได้แบบนี้<ม>เข้าห้องน้ําก็ลําบากเนี่ยต้องต้องไปนอนอยู่หน้าห้องน้ําครับ<ม>ต้องซื้อเตียงแบบคนไข้คนนอนติดเตียงอะ่ะประมาณมกี่เดือนคะที่พี่สิทธิ์ออกไปทาําเกษิรกรรมไม่ได้เลยโอ้โหก็สมเดือนนะครับกินยาแก้ปวดก็กินหนักนะครับก็เพื่อให้ว่าให้เราใช้ชีวิตได้เพื่อที่ว่าเข้าห้องน้ําได้<ม>นั่งกินข้าว<ม>ผมบอกคําเดียวตะแคงกินยังไม่ได้เลยครับเวลามันปวดแล้วอะ่ะ<ม>ถ้าหากว่าปิดหน่อยเดียวเรียบร้อยครับกินข้าวอยู่ก็ต้องทิ้งครับ ไม่มีอารมณ์จะกินแล้วครับถามถึงสภาพจิตใจพิสิทธ์ตอนนั้นหน่อยว่ามันรู้สึกยังไงแย่ yeah. ไม่เคยเป็นทําเกษตรกรมาจนค่อนชีวิตแล้วไม่เคยเป็นครับอตอนนั้นเราคิดว่าเรามีโอกาสจะหายโดยที่เราไม่ต้องผ่ oh, <พ>าโอไม่ <พา S 1> ไม่อะไม่คิดเลยบอกคําเดียวเลยบอกไปคราวนี้ก็คงต้องผ่าจริงๆอ แต่ก็ยอมรับว่าไปหาหมอแค่3านัดเออพอ21วันแม่บ้านก็เลยให้ให้กินตัวนี้ทำไมถึงเปิดใจอะเอาก็ก็คือว่าไหนไหนก็ไม่รู้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเออว่าเอ้ากินก็กินแต่เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ยานะต้องกินไปเรื่อยๆก็ทีแรกให้กินเช้าเย็นเช้าแล้วก็ก่อนนอนและพี่สิทธ์ทานไปกี่วันเริ่มรู้สึกว่ารู้สึกดีขึ้นเออทานไปอยู่ประมาณ12วัน จำได้เลย12วันนี่รู้สึกว่าอ้าวู้สึกว่ามันคลายเราดิ้นพลิกท่าที่ว่านอนไม่ได้อย่างเงี้ยเออมันรู้สึกว่าอ้าวเฮ้ยมันได้ขึ้นมา โอ้โหทีนี้มีความหวังแล้วมีความหวังแล้วเริ่มเปิดใจให้อาหารเสริมใช่ก็คิดว่าเอ๊ะก็คือมันก็ระบุว่ามันไม่ใช่ยาใช่ไหมค่ะเราก็ไม่เคยคิดหรอกว่ามันจะเป็นอย่างนี้แล้วทานไปกี่กระปุกคะถึงกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้ 3. ครับ3ามกระปุกพิสิทธิ์มีการทานไปกี่กระปุกแล้วตอนนี้ก็คือทานเรื่อยๆทานมาเรื่อยเลยก็ยังทานอยู่แลวทุกวันนี้ยังทํางานหนักอยู่ป่ะคะ ก็เลี่ยงครับเออแต่ว่าเดินเหินเข้าห้องนงห้องน้ําหิ้วของนิดนิดหน่อยๆน่อยได้ครับแต่อย่าไปยุกหนักจนเกินไปแล้วไม่ไม่กล้าเสี่ยงครับอ๋อเออแล้วมีการกลับไปหาคุณหมอไหมคะว่าเรื่องการผ่าตัดเขาบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นก็มาแค่กายภาพาผมก็ไม่ไปอีกเลยไม่ไปอีกเลยเพราะว่าพิสิทธิ์ก็รู้สึกก็รู้สึกว่าเดินได้หมดแล้วครับ เออไม่มีอาการ,าการเป๋ไม่มีอาการตอนแรกๆที่ว่าเออมันคลายก็ยังเป๋อยู่ค่ะเพออี่สิคิดว่าที่เรากลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมเป็นเพราะตัวบอลันอยู่ขาก็คงจะใช่เลยครับเออถ้าหาว่าใครเป็นน่ะเปิดใจลองดูเพราะราคาก็ยังจับต้องได้อยู่ไม่ใช่ว่าเออกเกษตรกรทําหาเช้ากินข้าวอย่างพวกผมนี่จับต้องไม่ได้ยังจับต้องได้อยู่ออยังยังดีกว่าว่าจะไปหาอย่างอื่นที่มันแพงๆใช่ไหมค่ะคชื่อถามว่านี่นว่าราคาเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้โอ้โหแพงมาก มันคุ้มกันถ้าเราไปหาหมอผ่าตัดคิดดูอะมันคุ้มกันไหมอ<ฮ>ะแต่ <ฮะ S 2> โอ้โหผ่าตัดผมว่า3ปียังจะลุกได้หรือเปล่าคิดว่าจะเดินเหินได้ปกติไหมคนอายุ50กว่าแล้วเนี่ยไม่ได้เหมือนคนอายุ1 7 1 8นะ,<ฮ>ะก็ลองเปิดใจดูถ้าหาว่าใครเริ่มเอ๊ะรู้สึกว่าปวดสะโพกร้าวลงขาเนี่ยสมควรครับเต็ม10คะแนนพิสิทธ์ให้กี่คะแนนคีัโอ้โหไปเลยครับเกินเลยครับเกิน10บเลยเพราะหายหายเพราะมันตอนนี้ก็ยังกินอยู่แม่บ้านก็หายนะครับ ในบ้านนี้ไม่ได้ปวดมากเหมือนผมออตอนเย็นมาก็จะให้ลูกชายคนโตเนี่ยเหยียบทุกครั้งเพราะปวด เวลานอนกลางคืนนี่มันจะล้าวลงขาเออแต่เขาก็เขากินก่อนไงเขาหายก่อนแต่เอามาให้ผมกินผมไม่กินเออเรื่องของเรื่องอ่ะถ้าว่าเราเชื่อแม่บ้านตั้งแต่แรกคงจะไม่เจ็บขนาดนั้นไงแต่ตอนนี้อ่ะเราก็ไม่ได้กิน2เม็ดแล้วเราก็กินแค่เม็ดเดียววันละเม็ดคือก่อนนอนแค่นั้นค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สิทธิ์มากเลยคะที่เปิดใจให้บรานยูคอร์ได้ดูแลสุขภาพวันนี้นะคะน้องชิวก็เลยเอาร้านยูคอร์นะคะมามอบให้พี่สิทธิ์อีกสกระป เพื่อดูแลสุขภาพอีกนานๆเลยนะคะสําหรับใครนะคะที่มีอาการปวดขารุนแรงมากเลยนะคะหรือว่าสลักเพชรจมหมอนรองกระดูกแล้วก็เรื่องของเส้นประสาทอยากให้คลิปนี้นะคะเป็นทางออกให้กับคุณนะคะสามารถส่งไปให้เพื่อนๆได้เนาะแล้วก็สามารถสั่งซื้อตัวบาลานซ์ยูคอนะคะเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะและจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่าน ไหนนะคะมาให้ติดตามชมก็ติดตามได้นะคะที่บรลนซ์แบรนด์ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะวันนี้นะคะชิวแล้วก็พิสิทธิ์นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับตอนตรงนี้แหละเพราะใกล้ห้องน้าครับนอนนอนกี่เดือนน่ะก็เกือบสองเดือนสองเดือนตอนนี้เป็นที่วันของไปแล้วใช่เป็นที่ระลึกไปแล้วแม่บ้านบอกว่าจะเอาไปบริจากให้กับสถานีอนามัยแต่ว่าก็ก็ถ้าหาเราเรา คนที่เป็นแล้วหายแล้วก็ไม่สมควรที่จะไปฝืนทำหนักอีกอต้องเลี่ยงต้องดูแลตัวเอง,เองหน่อยใช่ครับโอเค